สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็เดินทางมาถึงการพับเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายแบบที่เจ็ดแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะใช้ริบบิ้นความยาวขนาดสามสิบแปดเซนจ้า เสร็จแล้วก็พับทบลงมาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ประมาณสิบเซนเด้อจ้า พับลงมาแล้วเราก็ขึ้นฐานดอกเลยจ้า ขึ้นฐานดอกโดยใช้ริบบิ้นสี่เส้นสานกันเหมือนกับเฮ็ดฐานทุกดอกเลยจ้า ฐานทุกดอกสิรูปแบบเหมือนกันเด้อจ้า ได้สี่เส้นแบบนี้แล้วเราก็ใส่เหรียญค่ะ ใส่เส้นสั้นพับสานขึ้นสานลงสานไปสานมาแล้วก็ อ่า เส้นสุดท้ายสอดเก็บจ้า ให้ใส่เส้นสั้นก่อนเด้อจ้า ค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านจ้า ใส่เส้นสั้นอีกเหมือนเดิม สานกลับไปกลับมาสี่เส้นจนครบเลยจ้า สิสานทางใดก่อนก็ได้จ้า การขึ้นดอก ฐานดอกนี่ เส้นสุดท้ายก็ให้สอดเก็บจ้า เสร็จแล้วเราก็บีบให้มันแน่นเด้อจ้า แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วบัดทีนี้เราสิเริ่มทา เริ่มดอกเลยเด้อจ้า กลีบดอกแรก ให้พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง ใส่นิ้วมือข้างขวา นิ้วชี้ข้างขวานี่จ้า ประคองกลีบดอกไว้ แล้วก็หันมาสอดริบบิ้นเลยจ้า เห็นบ่คะ ริบบิ้นสอดได้เลยเด้อจ้า แบบนี้เด้อจ้า บ่ต้องพลิกอิหยังอีกแล้ว ใส่นิ้วประคองไว้ ประคองไว้เบาๆจ้า เดี๋ยวกลีบมันหัก แล้วก็ดึงเลยค่ะ ต่อไปเป็นกลีบที่สองเด้อจ้า เราหมุนไปข้างหลังเทื่อเดียวจ้า แล้วก็ใส่นิ้วมือข้างขวาประคองไว้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้ามาในช่องกลางๆเลยจ้า นี่ค่ะ เราต้องใส่นิ้วประคองไว้พร้อมเด้อจ้า มันจั่งสิบ่ได้แบบหักออก หมุนริบบิ้นไปข้างหลัง ใส่นิ้วประคองไว้ แล้วก็สอดได้เลยจ้า นี่ค่ะ สอนแบบช้าๆเด้อจ้า มื้อนี้เราบ่ได้ไปเร็วเด้อ ก็ค่อยเฮ็ดไปนำกันนี่แหละจ้า นี่ค่ะ หมุนริบบิ้นไปข้างหลัง ใส่นิ้วมือนิ้วหนึ่งประคองไว้ ขั้นตอนนี้บ่ยากจ้า นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดริบบิ้นมาเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมใส่นิ้วประคองไว้เด้อจ้า ประคองเบาๆ เพราะบ่ให้กลีบดอกมันแตกออกจ้า มันจะได้ดึงง่ายๆค่ะ ฐานกลีบแรกเราก็แล้วแล้วเด้อจ้า แล้วก็มาดึงให้มันเสมอกันทั้งสี่กลีบ อย่าให้มันล้นทางใดทางหนึ่ง เสร็จแล้วจับริบบิ้นเรียงค่ะ เรียงแบบนี้เด้อจ้า เรียงเทื่อละเส้นเทื่อละเส้น เส้นสุดท้ายให้จับไขว้ค่ะ จับไขว้แบบนี้เด้อ แล้วใช้นิ้วจับไว้ แล้วก็ใช้มือหมุนจ้า หมุนไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้า ใช้นิ้วโป้งดันไว้ นิ้วโป้งทางขวาก็ใช้ประคองกลีบดอกไว้ค่ะ หมุนประมาณรอบครึ่งจ้า นี่เด้อค่ะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้จ้า แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้ นี่ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ช่วยประคองไว้เด้อจ้า ฝั่งทางขวา มือซ้ายเราก็หมุนกลีบแรกค่ะ เส้นที่อยู่นอกสุด ให้หักริบบิ้นออกไปค่ะ เห็นบ่ค่ะ เส้นที่อยู่นอกสุดหมุนริบบิ้นรอบหนึ่งออกไปข้างนอก หมุนออกเด้อจ้ารอบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เสียบกลับมาค่ะ ให้มันเป็นลักษณะการโค้งๆแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็ค่อยเฮ็ดหมุนไปเสียบเทื่อละกลีบเทื่อละกลีบไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ หมุนออกไปข้างนอกรอบหนึ่ง แล้วก็โค้งกลับมาเสียบค่ะ หมุนออกไปหักออกไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็โค้งกลับมาเสียบจ้า เฮ็ดให้ครบทั้งสี่ดอก ก็สิได้กลีบข้างในเป็นแบบนี้เด้อจ้า นี่กลีบข้างในเราเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนกลีบใน มาที่นี่อีกกลีบหนึ่งเด้อจ้า ริบบิ้นส่วนยาวนี่เราจับโค้งกลับลงมาเสียบลงได้เลยจ้า บ่ต้องพลิกต้องหมุนต้องกลับอิหยังแล้วเด้อจ้ารอบนี้ เส้นยาวใส่เสียบกลับลงมาเลยค่ะ นี่ ดึงลงมาแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ ให้ใช้เส้นยาวเสียบกลับลงมาเลยจ้า รอบนี้บ่ต้องหมุนหยังแล้วจ้า ง่ายๆรอบนี้ รอบแรกอาจสิยากแหน่จักหน่อย พี่น้องต้องค่อยๆหัดฝึกหมุนดู๋ๆจ้า เดี๋ยวก็สิเป็นเอง นี่จ้า เสียบลงมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็สิได้ดอกกุหลาบอีกแบบหนึ่งจ้า ดอกนี้อาจสิยากแหน่จักหน่อย เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเอาเด้อจ้า เสร็จแล้วก็มาตัด ตัดเป็นแฉกๆแบบนี้ล่ะจ้า หรือผู้ใดสิมักตัดแบบใด ตัดให้สั้นเลยก็ได้จ้า แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าตุ๊กว่า อ่า แบบนี้มันจะสวยกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า